สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผมก็วันนี้ครับกลับมาสู่ช่วงเอ่อ Ranger เก่าเล่าใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเอา Ranger เก่าสมัยยุคพระเจ้าเหากลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้จะเป็นคิวของ Shadow นะครับผมซึ่งเป็น Ranger ที่ปล่อยออกมาปี สองพันสิบแปด นะครับผมเพราะงั้น ก็เท่ากับว่าตอนนี้ collabo โซนิกมาได้เกือบใกล้ใกล้จะสามปีอะเพราะว่าโซนิกมัน มันมาก่อนไอ้มาสค์ไรเดอร์สองเดือนนะครับผมก็ก็สามปีละนะครับอ่านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทบทวน skill ของ Shadow เมนดำก่อนนะครับก็ Shadow เมนดำมี skill เป็น debuff คู่นะครับผม skill แรกเป็นลดหลบหลีกหลบรักษาแล้วก็ให้ศัตรูมัดติดกันนะรวมตัวกัน skill สองเป็นลบอมตะหกวินะครับ ถือว่าเป็นไม่กี่ตัวนะที่มีอมตะเป็นวินะครับผม เอ่อ damage ก็ตอด ผมเรียก damage พวกนี้ว่าเป็น damage ตอดนะครับผมคือเพราะว่ามันไม่ใช่แบบ damage แรงๆจังๆเลย แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ผมรู้รู้สึกแปลกใจมากกับ skill นี้ทีแรกตอนที่ผมได้มาใหม่ๆผมไม่ได้แปลกใจหรอก พอ เอ่อเวลาผ่านไปนานๆเข้าแบบเนี่ยพอพอมาช่วงเนี้ยผมเริ่มมา อ่าน skill ดูผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอะนะครับ เพราะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ เอ้ามันก็ backfire ดิใช่ป่ะ เพราะว่าชาโดว์ดำเป็นไม้นะก็เปลี่ยนธาตุไฟก็ตายดิ นะฝั่งตรงข้ามก็อัดเราง่ายกว่าเดิมดิใช่ป่ะ มันก็ทำให้ธาตุไฟของผมเอเลนกับโซเอนงานหนักกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะว่า มันมันเหมือนจากมันเหมือนจากการเปลี่ยนให้แบบให้ชนะทางกลายเป็นแพ้ทางเฉยอะนะครับผม ผมก็รู้สึกว่าเอ่อ Ranger ตัวเนี้ยเป็น Ranger ที่ skill แปลกมากนะครับผม นะฮะก็เดี๋ยวเราไป showcase ก่อนใน stage หลักนะครับ โอเค อ่าอ่าเอามา เอาละ นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็น เมื่อกี้เป็นน่าเป็น skill สองนะครับ เมื่อกี้เป็น skill สองเพราะ skill สองมี damage นะ skill แรกไม่มี damage นะครับเอ่อเดี๋ยวก่อน กี้มันยังไม่เห็นผลมาก ยังไม่เห็นผลมาเอาด่านนี้กัน ผมเมื่อกี้เขายังไม่ออก skill หนึ่งอะนะ ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือเดือนมาสไ r เดอร์ผมเสียดายที่ไม่ได้ไบไอเนี่ย skill หนึ่งนะผม รวม รวมตัวนะ แล้วมันเป็นอะไรที่แปลกมาว่า ไอ skill รวมอะรวมตัวกับ skill สองลบอมตะมา skill แยกกัน ผมรู้สึกแปลกๆมากเลย เพราะถ้า เพราะถ้า skill มันอยู่ด้วยกันจะมันจะ perfect กว่านี้ มันจะน่าเล่นกว่านะ โอเคครับผม ก็ showcase แล้วนะใน stage หลักนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ลุย พี วี พี กันนะครับ เราไม่ได้หวังอะไรมากหรอกจริงๆนะ ก็ใครก็ตามนะที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ครับผม ผมบอกเลยผมขอบคุณมากจริงอ่ะขอบคุณมากจริงที่ ที่สละเวลาเข้ามาดูนะครับผมขอบคุณมาก นะ เพราะช่วงนี้ ผมไม่หวังว่าจะมีใครเข้ามาดูคลิป Ranger ใหม่ละที่ผมทำ ผมรู้สึกแปลกๆมากเลยว่า เอ่อยิ่งทำ LINE Rangers มากเท่าไหร่ยอดวิวมันก็ยิ่งตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆผมก็รู้สึก แบบงงใจ นะ แต่สิ่งที่ผมจะงงใจมากกว่านี้คือไอการที่ผมใช้ชาโดว์อ่ะมันจะ backfire ทีมผมไหมนะ มันจะต้อง backfire แน่ๆบอกเลย อือหืออือหืออือหือหนักหนักหนักเดี๋ยวเดี๋ยวหนัก หนักมากหนักมากผมบอกเลย นี่นะก็ นะครับผมเหตุเพราะการที่มันโดน backfire ทำให้ ทำให้เอ่อเอเลน ยืนไม่ได้ นะครับเอเลนยืนไม่ได้ผมก็แพ้เลยนะเพราะว่า ก็ก็เราเปลี่ยนธาตุเราเราเปลี่ยนธาตุให้เป็นไฟก็แพ้เลย ก็จบเฮเลยอินุยชาเอยแบบได้ดีกว่าเดิมอีกนะวันนี้อาจจะแพ้หกนัดรวดเลยก็ได้นะ มา ผมไม่ไม่แคร์แล้ว ทำไปไม่มีใครดู ปวดเศร้าเลย เป็น Ranger ที่แปลกมากจริง เออถ้าถ้าผมคิดนะว่าจะใช้ Ranger ตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพนะ อย่าพยายามใช้ตัวที่มีธาตุไม้เยอะไม่งั้น ไม่งั้นแพ้ครับ คือตัวชนห้ามเป็นไม้เพราะถ้าตัวชนเป็นไม้โอกาสแพ้สูงเพราะเพราะยืนไม่ได้เพราะฝั่งนู้นกลายเป็นไฟหมด โอเคมันผมจะสามารถยืนหยัดกับโยมิแล้วก็เจมมืดได้นะ ไม่น่าเชื่อ เปล่า โอเค เนี่ยบางทีบางทีไอไอทีมที่มีเจมมืดมีโยมิไอที่ผมกลัวดีก็ชนะเฉยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีมแบบแบบคิดว่าสู้ไม่ได้สู้ได้เฉยผมว่า นะ เฮ้ย อย่างว่า คุณเชื่อไหมเมื่อเช้าไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อน่าจะเมื่อคืนเมื่อคืนมันมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า เขาเขาเม้นในในคลิปไอ้ที่ผมเอาบอสสิบสามกับล่าสุดเขาเม้นว่า เอ่อทำไมยอดวิวกับเอ่อคอมเมนต์มันตกไปเรื่อยตกไปเรื่อย มันไม่แปลกครับผม คือ พอความปังอ่ะคือต้องเข้าใจว่าช่องผมอ่ะมันมันมันจะปังคลิปหนึ่งพอมันปังคลิปหนึ่งปุ๊บ พอผ่านไปพอผมลง LINE Rangers ไปสักพักสักพักยอดวิวก็ต่ำไปเรื่อยต่ำไปเรื่อยแล้วมันก็หายหมดเลยทุกคนลืมผมเร็วมากนะผม นั่นนะก็คือ ก็คือเอาเอาเอาง่ายๆเราเราไม่มีอิทธิพลอะไรมากใน ในเอ่อ ในเรื่อง LINE Rangers นะครับคนก็เลยหายหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า โอเคโอเคเรือป้อมอยู่ใช่ไหมโอเค พอมันปั้งคลิปหนึ่งสักพักหนึ่งคนก็นั่นแหละคนก็หายไปหายไปเรื่อยก็เขาไปดูช่องอย่างพวกเอ่อ พี ที เค กอนซุดลุงยุ้ยกันละมิดนิว นะผมบอกผมชี้ช่องให้หมดเลย <laughs> ผมชี้ช่องช่องดังๆให้หมดเลยนะก็ไปหาด้วยโอโคจีแซดด้วยนะผมผมโปรโมทให้เลย นะ ผมผมโปรโมทให้เลยช่องนั้นเขาโหดกว่าผมเยอะจริงๆ ผมโปรโมทให้เลยเนี่ย ว้าว ผมท้อ <laughs> ท้อจะต้องมาโปรโมท <laughs> โหมดช่องอื่นเนี่ย เฮ้ยเวลเอลโหสู้ไม่น่าไหววะ ไปดูจะยื้อได้ไหมลองดู แอล ยี่สิบแปด ผมผมรำคาญไงแบบเวลาที่ผมแบบนั่งไลฟ์เกมอื่นเงี้ยแล้ว ก็จะมีคนมามามาถามว่าทำไมคนดูน้อยจังอะไรเงี้ย คือ คือผมบอกไปเสมอว่าช่องเนี้ยมันดังได้เพราะ LINE Rangers เพราะงั้นถ้าทำเกมอื่นคุณไม่ต้องหวังเลยว่าจะมีคนดู นะ คุณไม่ต้องหวังเลย นะ ยิ่งช่วงนี้ผมเมื่อวานผมไลฟ์ LINE Rangers คนก็ยังน้อยเลย ผมทำให้ผมรู้สึกว่าช่องนี้กลายเป็นช่องที่โตช้ามาก ไม่ว่าผมจะพยายามแบบ พยายามคิดคอนเทนต์แบบให้มัน พยายามแบบลงทุนมากกับคลิปอะนะผม พยายามลงทุนมากแต่มันมันเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนอะนะรู้ความหมายใช่ไหม อันนี้ผมก็ เอ่อ อยากจะขอโทษด้วยนะที่ผมนั่งบ่นในคลิปนะครับผมผมรู้ว่าแบบคุณอาจจะสงสัยว่าผมนั่งบ่นทำไม นะ เมื่อวานผมก็บ่นอย่างนี้ไปแล้วแต่ว่า มันเหมือนยังบ่นไม่จบแล้วก็มานั่งบ่น <laughs> ในคลิปนี้ต่อทั้งที่คลิปนี้มันควรจะเป็นคลิปรีวิว นะมันควรจะเป็นคลิปรีวิวชาโดว์นะครับผม แล้วดูดิชาโดว์ นี่ขนาดเอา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 ชาโดว์มาเป็นตัวถ่วงนะดู ยื้อได้เฉยเลยนะบางทีก็ยื้อได้ แปลกดี ผมก็ลืมไปว่าคิริวมันก็ไฟไงเพราะงั้นเอ่อเจอชาโดว์ไปก็คง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะ ไออย่างคือน้ำของเขา เอ้ยเอ้ย เออน้ำถูกอะน้ำน้ำเขามีแต่นั่นไหมมีแต่ชินจัง มีแต่ชินจังกับเคน แล้วเคนรู้สึกว่านั่นแหละ โอเค อ่ะผมได้อีกได้อีกกี่ตา ผมได้กี่ตานะ ผมยืนอยู่เพชรหนึ่งได้ก็เก่งแล้ว เนาะ โอเคผมได้อีกตาหนึ่งนะครับ อ่า นะครับผมผมขอโทษจริงๆนะอีกอีกอีกครั้งหนึ่งที่ผม มานั่งบ่นในคลิปนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่า นั่นแหละ มีบางคนตอนไลฟ์มามาบ่นกับผมว่าเนี่ยเขาก็เขาก็ทำคลิปมีเขาก็ถามผมว่า เขาถามว่ารู้สึกท้อไหมที่แบบว่าตั้งทำคลิปไปไม่มีใครดูอะนะผมก็นะ ผมก็บอกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่า เอ่อนั่นแหละ เรื่องที่ช่วยไม่ได้โอ้โหตายดิ แม่มดเขาตีแรงมากเลย ใช้ได้ นะ โอเคก่อนจบผมขอดูที่แม่มด แม่มดเขาใส่อะไร นะ อืม โอ้ก็ผมก็ลืมดูว่าเขาเกือบแม็กกันดีกว่า อืมหลบหลีไม่แปลกเลยหลบหลีเจ็ดสิบเจ็ดโหตีแทบไม่เข้าไม่ไม่แปลกหรอก แถมหนาด้วย หนาคือใส่คาถาคาถาคริสต์มาสหนาด้วยตีแรงด้วยหลบหลีด้วยไม่แปลกหรอกตีไม่ทันตาย นะ คุณยื้อถึงคุณจะยื้อข้างล่างได้คุณยื้อข้างบนไม่ได้ดีตาย ถ้าตัวบินคุณไม่ตัวการบินคุณไม่ดีพอตายแน่นอน นะ อ่ะก็น่าประมาณนี้ครับสำหรับชาโดว์แล้วก็ นะก็ถือว่าเอา ตัวเก่ากลับมาเล่นนะครับผม ก็ก็คือบางแมตช์อะถ้าตัวชน ถ้าตัวชนอะไม่ใช่ธาตุ ไม่ใช่ธาตุน้ำอะอันนี้เราเราสบาย ถ้าถ้าเป็นธาตุน้ำอย่างไอเกมที่เราเจออินุยชาเงี้ย ถ้าเกิดเจอ skill สองของชาโดไปมันก็ backfire เรา นะครับก็ทำให้น้ำกลายเป็นไฟ และอินุยชาก็สบายเลยเพราะก็เลยตีเอเลนง่ายโคตรเลยนะครับผม แต่ทีมเมื่อกี้มีวิวด้วยใช่ปะนะครับอ่ามีริวมีหมอดูตัดแร่อีกนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็ เอ่อขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่สละเวลาเข้ามาดูขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับก็ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับไปครับผม